ขอให้โรงงานใหม่เฮงๆรวยๆครับ ขอบคุณมาก หมื่นล้านพันล้าน
หมื่นล้านพันล้านก็ต้องอยู่แล้วมียี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่สัก
นี่แหละ ต้องได้ละ ไปด้วยกันแล้ว
วันนี้พวกเราก็มีเปิดลายผลิตใหม่นะครับ ในส่วนของ ปัญหาของพวกเราก็คือ จริงๆแล้วก็ยังไม่อยากเปิดใหม่แล้วครับ แต่ว่าด้วย ยอดขายของ เอ็ม ยู เอ็ม ครับ ถล่มทลายมากเลยต้องขยาย ลายผลิตครับ ครับ วันนี้ก็ เป็นเป็นวันดีนะครับ ก็คือเราเรามีการเปิดลายผลิตใหม่นะครับ เพิ่มเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ เนื่องจากว่า อันนี้เรื่องจริงนะครับ ก็คือยอดขายของปลาร้า เอ็ม ยู เอ็ม เนี่ยแบบถล่มทลายมาก แล้วก็ เตรียมรับแทบจะไม่ทันเลยในเรื่องของการผลิตนะครับ วันนี้ก็เลยถือฤกษ์งามยามดีที่จะ ขยายลายผลิตนะฮะให้เพียงพอต่อผู้บริโภคนะครับ นี่แหละก็เลยดึงดึงดึงพี่หม่ำมาช่วยอวยพรให้พวกผมทั้งสามนะฮะนี่คืออาจารย์น็อตตี้วิบวับน้องนิวแล้วก็ผม แล้วก็หุ้นส่วนกันนะครับ ก็อยากให้ พี่หม่ำอวยพรหน่อยพี่
โรงงานของเพชรนะครับสองโรงงานแล้วก็ รวยๆเฮงๆ แล้วก็รวยไม่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับรวยทั้งหมดรวยทั้งหุ้นคุณน็อตด้วย แล้วก็น้องนิวด้วยนะครับก็ให้ ขายดิบขายดีขายทุกทุกทุกอันที่จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาด้วย
ครับมีมี
เร็วๆนี้
มีเร็วๆนี้ครับ ใครที่แบบว่าชอบที่ทานทานกับข้าวนะครับ
ทำกับข้าว
ก็คือ
อยู่ในครัวเลย
อยู่ในครัวเลยนะครับ มีมีครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพวก อ่าซีอิ๊วน้ำปลาทุกอย่างนะครับ
ทุกอย่าง อ่าทุกอย่างเลย
ครอบครัวนี่นี่ครอบครอบครอบครัวของจริงเลย
อ่า ครอบครอบคลุมครอบครัวครับ
อ่าครับใช่ครับ
อร่อยทุกคำถ้ามีมิกกี้มัมอยู่ในครัวครับ
สายลาบเนี่ยเอาสายลาบเขาดิ
อ๋อเด็ด
สายลาบเนี่ยลืมเลย
และก็ดีด้วย
อ่า
เอ่อหม่ำทำดีครับ
ครับสโลแกนว่าไงนะทำชั่วมาหลายปีทำดีบ้างก็ได้นะครับ
ทำดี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 บัวครับดีบัวคือร้านลาบทุกคนนะครับ
เอาละแบบนี้ ครับ
ผมจะเป็นดีแท้
ครับ
แล้วเร็วๆนี้นะครับแล้วก็มี
สูตรสูตรเขาเองนะครับ
ครับแล้วก็มีน้ำจิ้ม
ครับ
แล้วก็มีโกโก้
โกโก้ด้วยนะครับ
โกโก้ด้วยน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มจิ้มทุกอย่าง
ครับ
ไม่เฉพาะไก่ไม่เฉพาะหมูไม่เฉพาะเนื้อไม่เฉพาะลูกชิ้นไม่เฉพาะอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ไม่เฉพาะฮอทดอกจิ้มได้ทุกอย่างครับ
ครับ ครับ
เร็วๆนี้มิกกี้หม่ำเจอกันแน่
เชื่อเราได้นะครับ ว่าเราจิ้มได้ทุกอย่างจริง
ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพี่หม่ำ ที่คอยสนับสนุนทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรพี่หม่ำจะบอกว่าทำเลยทำเลย ไม่เคยนึกถึงอะไรเลย ไม่มีผลประโยชน์ใด ๆ ทั้งสิ้น มีแต่บอก โอเค ถ้าคิดได้ทำ
จริงนะไม่มีผลประโยชน์จริงนะ
จริงๆค่ะ
ครับก็อยากขอบคุณพี่เพชรพี่นิวแล้วก็พี่หม่ำนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็
ว่าไงครับ
ให้คำแนะนำดูแลมาตลอดก็ขอให้ธุรกิจของเราเฮงๆรวยๆครับผม
รวยๆครับ
ครับ
เอ๊ะนั่นนั่นใครครับเนี่ยมาเลยครับมาเลยครับ มาเลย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 นี่พอดีเลยพอดีเลยกำลังกำลังนี่มาเลยครับมาเลยครับ
โอ้ วันนี้สาธารณสุขไปเองเลยครับ
มาเลยมาเลยครับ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 พอดีเลย
เพซาต้อสวัสดีครับ
มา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 นี่เลยมานี่เลยครับมามามอบเลยยืนยืนมอบเลยยืนมอบเลย
โอ้โห มาเลย
เอ้ยพอดีเลย
สาธารณสุขจังหวัดมาเลยก็มาตรวจแล้วเนี่ย
เออมาเลยมาเลยมาตัวเลยตัวเลยครับของผมถูกหลักครับ
ถูกหลัก
ได้มาตรฐานครับ ครับ
ครับก็
อันนี้ครับ
ก็ท่าน
ยินดีด้วย
อ่า
สาธารณสุข
นะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับก็มาแสดงยินดีด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ ดูนะครับ ก็เป็นโรงงานตัวอย่างนะครับ
ครับ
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 สะอาดสะอ้านครับ
ครับ
ครับ สะอาดทั้งโรงงานสะอาดทั้งจิตใจเขาด้วยครับ
โอ
ครับ
เขาเป็นคน้รักเมียเหมือนผมครับ
ครับ
ครับโอ้อย่างนี้ใช่เลยครับ
ดูแลกันไปครับ คุ้นเคยกัน
ผมด้วยผมด้วยดิผมด้วยดิรักเมียด้วยผมด้วยดิ
ครับ ครับ ผมก็รักเมียเหมือนกันครับ
เออ
ไม่มีใครรักเราเหมือนเมียเรา
พี่พี่หม่ำเมียผมก็คนยโสนะ
ใช่ครับ
โอ้บ่โอ้ย
แต่เมียผมคน
แม่ผมเป็นคนเชียงรายไม่เอา โอเคครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมื่อนี้กับปีใหม่นะครับอีกมื้ออื่นมื้อเฮือเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงมีความสุขและก็สุขภาพแข็งแรงใครเงินเดือนหมื่นหนึ่งก็เป็นสองหมื่นใครที่ไม่มีคนรักก็ขอให้มีคนรักใครที่ไม่เคยทำอะไรให้ให้คนอื่นก็ขอให้ทำให้กับคนอื่นด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนรวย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 มากๆเลยนะครับจะทำอะไรขอให้เจริญก้าวหน้าให้รวยทุกคนนะจ๊ะให้โชคดีมีชัย
โชคดีมีชัยรวย
รวยรวยรวยครับอ้าว
กี่หม่ำเนี่ยมดกี่หม่ำ
เข้ม ชื่อแม่มดเลย
แม่มดน้ำปลาร้าแม่มด
เค็มเต็มรส
มดทำเอง
ปลาร้าแม่มดทำเอง
แม่มดทำเอง
น้ำน้ำพริกอ่องจะทำไหม
นี่เตรียมส่งมุกดาหารครับเย็นนี้นะครับ หนึ่งพ่วงนะครับ ใครที่ชอบส้มตำรสจัดจ้านก็เชิญได้นะครับที่ตำนัวคาเฟ่นะครับ นี่บรรยากาศโดยรวมนะครับ
ดีครับ